สวัสดีจ้า มาเตรียมของลงวัดกันจ้า มื้ออื่นก็บุญข้าวสากนะจ้า บุญเดือน 10 ประเพณีอีสานบ้านเฮานะจ้ะ ของที่เตรียมก็มี บักพริก ปลาแดก บักเผ็ดนะจ้ะ เกลือ น้ำตาลนะจ๊ะ แล้วก็ผลไม้ต่างๆ นะจ๊ะ สิเฮ็ดเป็นห้าต่องนะจ๊ะ ก็เลยเฮ็ดเป็นห้ากองนะจ๊ะ ผลไม้ ปิ้งปลา แนวกินซุอย่างนะจ๊ะ ที่เราจะเตรียมได้เนาะจ๊ะ มีบักส้มบักแซว อิหยังก็เอามาลงจ้ะ นี่บักส้ม เตรียมของครบ เฮ็ดจัดเฮ็ดมันเท่าๆ กันเนาะจ้ะ ห้ากองเนาะจ้ะ เราก็สิเตรียมใบตองเนาะจ้ะ เอาไปลนไฟก่อนจ้ะ เพราะว่าใบตองมันกรอบเนาะจ้ะ เวลาเฮ็ดมันก็แตก แต่ถ้าไผมีเวลาก็ตัดไว้ไปตากแดดจักหน่อย พอให้มันยอบๆ ลงนะจ๊ะ ใบตองก็สิบ่แตกเนาะจ้ะ ก็สิห่อง่าย แต่อันนี้บ่มีเวลาก็เลยต้องเฮ็ดทางลัดเลยจ้ะ ลนไฟเอาเลยเนาะจ้ะ นี่ ลนไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครบตามที่เราต้องการเนาะจ้ะ นี่จ้ะ เสร็จแล้วจ้ะ โอ้ เกือบแม่นลืมหน่อไม้นะจ๊ะ หน่อไม้ก็สิเอาไปใส่ข้าวสากนำกันนะจ๊ะ นี่จ้ะ เราก็สิห่อแบบนี้นะจ๊ะ นี่ ผู้ลางคนเพิ่นก็บ่พับก้นมันขึ้นจั่งซี้เด้จ้ะ แล้วแต่เรานะจ๊ะ อันนี้ก็สิพับขึ้น ย้านมันรั่วเนาะจ้ะ ย้านมันเหี่ยออก เลยสิพับแล้วก็กัดใส่ไม้จิ้มฟันกัดเนาะจ้ะ นี่กัดแบบซี้ อันนี้ก็สิเฮ็ดอันใหญ่จักหน่อยเนาะจ้ะ ใส่พวกข้าวสาก ใส่พวกผลไม้ อาหารต่างๆ แล้วก็ใส่ข้าวเนาะจ้ะ อันนี้สิเฮ็ดไว้แต่ยามมื้อคืน มื้ออื่นเช้าจั่งสิใส่ข้าวเนาะจ้ะ ย้านบ่ทันเนาะ มันหลายอย่างเนาะจ้ะ มีบักพริก เกลือ น้ำตาล ผลไม้ต่างๆ นะจ๊ะ แล้วก็ข้าวสาก นึ่งก๋อยก็มีจ้ะ นี่ ก็ห่อไปเฮ็ดทีละอันทีละอันเลยจ้ะ อันนี้เราก็สิเฮ็ดเป็นหมากพลูนะจ๊ะ กอกยาเนาะจ้ะ ก็สิใส่สามอย่างนี้นะจ๊ะ อันน้อย ก็สิกัดคือเก่าแหละจ้ะ กัดแบบนี้เลยก็ได้ค่ะนี่ นี่เสร็จแล้ว หรือไผสิเอาดากมันขึ้นจั่งซี้แล้วก็กัดเลยก็ได้จ้ะนี่ กัดแบบนี้ก็ได้เนาะ นี่ เสร็จแล้วก็เอาใส่เนาะจ้ะ เอาใส่อันละคู่เนาะจ้ะ กอกยาคู่หนึ่ง เทียนคู่หนึ่ง แล้วก็หมากพลูคู่หนึ่งเนาะจ้ะ นี่เสร็จแล้วเนาะจ้ะ เสร็จแล้วก็สิมาหยิบใส่คู่กันจั่งซี้จ้ะ แต่ว่าอันนี้สิหยิบให้เบิ่งซื่อๆ เด้อจ้ะ เพราะว่ามื้ออื่นสิใส่ข้าวอยู่เนาะจ้ะ ข้าวทันได้ใส่เนาะ นี่เราก็กัดแบบนี้เลยจ้ะ นี่แบบนี้เลยจ้ะ ประเพณีอีสานบ้านเราเนาะจ้ะ มีแต่เก่าโบราณเนาะจ้ะ นี่ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ จ้ะ มื้อนี้สิเฮ็ดแค่ห้าต่องเนาะจ้ะ นี่จ้ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ